สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ก่อนนอนคืนนี้ทำบุญกันเสียหน่อย ปู่ย่าตายาย แนะวิธีกราบหมอนก่อนนอน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การกราบหมอนก่อนนอน เป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายาย แนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอด สมัยผมยังเล็ก การกราบหมอนก่อนนอน จึงเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่ง และก็เป็นการกระทำง่ายๆ ที่ทำให้เราหลับสบาย โดยเฉพาะยามที่ต้องไปต่างถิ่น การกราบหมอนแล้วเอ่ยขอเจ้าที่เจ้าทาง ให้ได้อาศัยอย่างสงบสุข ทำให้ชีวิตนักเดินทางที่ผ่านมาร่วม สี่สิบ ปีของผม ยังไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรง หรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลย การกราบหมอนนั้นพัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกัน จะสวดมนต์สั้นหรือยาวก็ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดี เพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งที่ดีงาม ระลึกถึงพระพุทธ ระลึกถึงพระธรรม ระลึกถึงพระสงฆ์ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราว กิเลส ตัณหา มาตลอดทั้งวัน หมอน คนโบราณ จัดว่าเป็นของสูง เพราะให้หนุนหัว จนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนไปหนุนหัวไปรองนั่งว่า ก้นจะเป็นฝี ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกรปรก และเมื่อนำเอามาหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายและหลายทาง เช่น ตา ปาก จมูก และหู การกราบหมอนมีหลายแบบ คือกราบแบบไม่คิดอะไร ทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบ ปลกปลกสามที เป็นจบแล้วซุกหัวนอนต่อ แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ การกราบควรมีสติ อาจกราบแบบสามครั้ง คือเอ่ยคำว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แล้วกราบต่อ เอ่ยคำว่า สวาขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้า แล้วกราบต่อ เอ่ยคำว่า สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระ อิติปิโส แทน หรือเพิ่มก็ได้ หากกราบแบบครบแล้วต้องกราบห้าครั้ง โดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาเท วันทามิ สาทรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่ห้า คือการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ก่อนกราบก็ได้ การกราบอาจจะไม่ต้องเอ่ยคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทย เช่น ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา และระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้คุณพระคุณเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย คุ้มครอง ปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา มีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์โต แห่งวัดระฆัง จะมีบทสวดก่อนนอน เพิ่มเติม คือ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่า การสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆ มาทำอันตรายใดๆ สมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพ อ่อนน้อม ถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลาย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้สอนการทำบารมีแบบง่ายๆก่อนนอน ทำทุกคืน อานิสงส์สูงอย่างคาดไม่ถึง วิธีทำบุญให้เป็นญาณแบบง่ายๆ ก่อนหลับ และหลังจากตื่นนอนใหม่ๆ ก่อนจะหลับทำบุญเสียหน่อย ตั้งใจเอาเงินใส่ภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระ เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นวิหารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ตามใจชอบ แต่ก่อนที่จะใส่ ถ้าว่าคาถาวิรัทโยเป็นก็ว่าไป ถ้าไม่ว่าก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้นจิตของท่านเป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติ เป็นอนุสติใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตังค์ใส่ในบาตร หรือใส่ในกระป๋อง คิดว่าจะใส่ อันนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน เป็นทาน การใส่อย่างนั้นเป็นทานบารมี บรรดาพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าบรรดาพุทธบริษัททำทุกวันอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่า ทุกคนนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่า ทุกคนต้องการไปนิพพาน ทำจิตถ้าเป็นญาณอย่างนี้ พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ อย่าลืมพุ่งใจตรงไปนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่า ถ้าตายเมื่อไหร่ ขอมาที่นี่จุดเดียว อย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติแบบสุขวิปัสสโก เมื่อหลับตื่นขึ้นมา หายเหนื่อยแล้ว ก็รวบรวมกำลังใจจะนอนอยู่ แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้ตามสบาย เพราะการเจริญสมาธิทำจิตบริสุทธิ์ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจ ไม่ได้สำคัญที่กาย ต้องปล่อยให้กายสบาย อย่าฝืนกาย รวบรวมกำลังใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายวันนี้ ตายพรุ่งนี้ ตายเมื่อไร อันนี้ไม่ทราบ คิดว่ามันตายแน่ ก็คิดว่าถ้ามันตายเมื่อไร ขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้น จิตก็คิดตามความเป็นจริง ว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภ อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น มาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม เป็นของไม่ดี เราไม่ต้องการ ความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่น เป็นของไม่ดี เราจะไม่โกรธ ความจริงมันต้องโกรธ อาจจะลืมก็คิดทุกวัน อารมณ์จะตายตัว และความหลงไหล ใฝ่ฝัน ในรูป เสียง กลิ่น รส คือร่างกายของเรา คิดว่าจะทรงตัวเป็นของไม่จริง ของในโลกทั้งหมด มีอันจะต้องชิบหายไปในที่สุด คือพังหมด เราไม่ต้องการ ร่างกายเร็วๆอย่างนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก เราต้องการจุดเดียว คือนิพพาน หลังจากนั้นถ้ามีเวลาก็ภาวนานิดหน่อย พอใจสบาย ก็ลุกไปทำงานต่อไป เพียงเท่านี้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ทำวันละเล็กละน้อย กำลังบุญของท่านส่วนใหญ่นี่ ใหญ่มาก ไม่ใช่เล็ก กำลังใหญ่มาก เวลาที่ท่านป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าอาการตายจะเข้ามาถึง ให้สังเกตไว้ ถ้าป่วยครั้งใด ถ้าจิตใจยังว้าวุ่น ขณะนั้นมันไม่ตาย ป่วยคราวนั้นไม่ตาย ถ้าป่วยถึงคราวเครียด มันจะตายจริงๆ พอเริ่มป่วยใหม่ๆ จิตจะเริ่มทรงตัว จิตนี่จะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไร เริ่มป่วยน้อยๆ จิตใจมีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มันไม่แน่ มันอาจจะตายก็ได้ ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ ไม่มีความสำคัญสำหรับเรา ถ้าเราตายเวลานี้ เราหมดห่วง จิตมันเริ่มเป็นสุข อารมณ์เยือกเย็น จิตวางเฉย ถ้าเป็นอย่างนี้ บรรดาพุทธบริษัทให้หวังได้ คราวนี้ตายแน่ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆ ถ้าในเจ็ดวัน ในระยะเจ็ดวัน หรือสามวันก่อนจะตาย จะพบภาพ ภาพที่ได้เห็นจะเต็มไปในอากาศ จักรวาลนี้เต็มไปหมด ถ้าเห็นเทวดาอยู่แนวหน้า ให้ท่านทราบว่า ตายคราวนี้เป็นเทวดาแน่ ถ้าเห็นพรหมอยู่แนวหน้า ให้ทราบว่า ตายคราวนี้เป็นพรหมแน่ ถ้าเห็นพระอยู่แนวหน้า พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุด ตายคราวนี้ไปนิพพานแน่ อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกๆท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ